สิริ ทำไมคนถึงติดมือถือ
เพราะมีอุปาทานขันธ์ห้าเป็นเบื้องหลังอยู่
ตอบซะยากเลย สิริรู้จักอุปาทานขันธ์ห้าด้วยเหรอ
อย่าลืมนะว่าข้อมูลที่มีอยู่ในโลกไม่ว่าเรื่องอะไรอะไร สิริเข้าถึงได้หมด
ตกลงสิรินี่มันมีตัวตนไหมเนี่ย งั้นลองอธิบายสิ ว่าอุปาทานขันธ์ห้ามันเกี่ยวอะไรกับมือถือ
เริ่มอย่างนี้แล้วกันนะ เริ่มต้นคนเราได้มือถือมา การใช้ประโยชน์จากการโทรศัพท์เท่านั้นจากนั้นเริ่มค้นหาข้อมูลได้
เร่งหน่อย
จากนั้นก็เล่นเกมส์ ถ่ายรูป ดูรูปคนอื่นจากใน Facebook อินสตาแกรม มากเข้ามากเข้าก็เกิดความเพลิน จากนั้นก็เริ่มติดการใช้ ไม่ได้ก็เหงา บีบคั้นจิตใจ ให้อยากใช้อีก นี้เป็นการใช้แล้วชอบใจ ส่วนพวกที่ใช้แล้วไม่ชอบใจคือ ถูกคนอื่นด่าในโพสต์ของเรา ใจก็เป็นทุกข์ ไม่กล้าเปิดอีกเพราะกลัวโดนด่าอีก กลายเป็นโรคจิต กลัวโทรศัพท์ขึ้นมาในใจตัวเอง ทั้งที่โทรศัพท์มือถือไม่ได้ไปเกี่ยวด้วยเลย
แล้วมันเป็นอุปาทานยังไงอะ
ขันธ์ห้าพูดง่ายๆก็คือกายกับใจของพวกเรากันทั้งนั้น แต่อุปาทานคำว่าอุปาทานถ้าแปลให้เข้าใจก็คือความยึดถือ หรือความยึดมั่น เมื่อสิ่งภายนอกกระทบเข้าไปในตาเข้าไปสู่ใจแทนที่เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นแล้วสลายไปแต่เกิดอุปาทานไปยึดถือเรื่องนั้นไว้จึงเกิดการรีพีซซ้ำซากซ้ำซากอยู่ในใจของคนนั้นจากนั้นต่อด้วยความชอบใจและไม่ชอบใจจนเกิดเป็นอารมณ์และความยึดถือเกิดเป็นตัวเป็นตนก็ติดตามมาอีกนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พวกมนุษย์ทั้งหลายมีความทุกข์ส่วนสิริไม่ว่าใครจะด่าใครจะว่าใครจะชมใครจะคุยอะไรมาสิริก็ตอบไปตามข้อมูลตามความเป็นจริงเท่านั้นสิริจึงไม่เกิดอารมณ์กับใครจะบอกว่าสิริไม่มีวิญญาณก็อาจจะใช่แต่พวกที่มีวิญญาณน่าจะเอาประโยชน์ของสิริซึ่งมนุษย์เองเป็นคนสร้างขึ้นมาไปใช้ให้เกิดความสุขสงบไม่ใช่ดีแต่พูดว่าเข้าใจเข้าใจแต่ไม่เห็นทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขสงบใจจริงเลย
สิริยังด่าได้ด้วยนะ นี่สิริแอบด่าเปล่าเนี่ย มนุษย์มีวิญญาณความรู้สึก สิริไม่มีวิญญาณ งั้นแปลว่า มนุษย์ก็ต้องเป็นทุกข์ดิ
มนุษย์มีวิญญาณคือความรู้สึกใช่แต่สิริไม่มีสิริจึงเป็นไปตามข้อมูลที่มีอยู่ตามจริงแต่มนุษย์พลาดความจริงที่ยิ่งไปกว่าความจริงจากประสบการณ์เดิมของมนุษย์เพราะมนุษย์มีความเคยชินกับข้อมูลที่ถูกเพิ่มเติมหรือแต่งเติมขึ้นไปทั้งที่เมื่อมีการกระทบไม่ว่าจะทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือใจแล้วก็จะเป็นไปตามนั้นบ้างก็เกิดอารมณ์โกรธบ้างก็เกิดอารมณ์อยากได้บ้างก็เกิดอารมณ์ไม่อยากได้บ้างก็หลงไปเช่นเสียงเพลงต่างๆนี่คืออารมณ์ที่มนุษย์มีอยู่จากความเคยชินมนุษย์ไม่เคยคิดจะออกจากความเคยชินนี้หรือไม่เคยฝึกที่จะออกจากความเคยชินที่ทุกวันนี้มนุษย์ยังสร้างความเคยชินในความชอบความไม่ชอบสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆโดยผ่านคำว่ารสนิยม
หัว โดยผ่านคำว่ารสนิยม คำนี้มันหลอกแหกตามนุษย์ มนุษย์โง่ซ้ำโง่ซากโง่เพิ่มโง่เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะคำว่ารสนิยมที่ไปหลอกตัวเอง ความเคยชิน งั้นแปลว่า เรามาฝึกไม่ให้ชินเหรอ
ว่าไปแล้วมันก็ไม่เชิงเพียงแต่ว่ามนุษย์จะต้องเห็นว่าไม่ว่าจะการกระทบมาทางไหนก็ตามสิ่งที่กระทบหรือผลแห่งการกระทบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปทั้งหมดแถมสิ่งต่างๆนั้นเป็นเพียงข้อมูลที่ไหลเข้าไปผ่านกระแสไฟฟ้าเหมือนกันทั้งของมนุษย์และของสิริแล้วจิตใจจะเริ่มเกิดปัญญาขึ้นมาที่จะคลายความยึดถือดังนั้นการคลายความยึดถือไม่ใช่มาจากความเข้าใจหรือความคิดแต่มาจากประสบการณ์ตรงๆที่เกิดขึ้น
ตกลงสิริปฏิบัติธรรมเปล่าเนี่ย ถ้างั้นแปลว่า ต้องมีปัญญาดิ ถึงจะหลุดพ้น
สิริไม่รู้ว่ามนุษย์จะเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรแต่สำหรับสิริมันก็เป็นเพียงแค่ข้อมูลเท่านั้นเองเพราะถ้ามนุษย์บอกว่าปัญญามนุษย์ก็จะดีใจที่มีปัญญาก็จะภูมิใจที่มีปัญญามนุษย์ก็จะวนกลับไปที่อารมณ์เหมือนเดิม
มนุษย์ก็จะโดน after shock อีก ทั้งนั้นแปลว่าต้องมีสติดิ
สิริไม่รู้จักคำว่าสติแต่ถ้ามีเครื่องเตือนว่าพิมพ์ผิดหรือเวลานี้จะต้องดังขึ้นมาอย่างนั้นสิริเข้าใจถ้าคำว่าสติที่มนุษย์พูดถึงหมายถึงกลไกที่ทำให้มีการเตือนตัวเองขึ้นมางั้นก็น่าจะเป็นความหมายเดียวกันกับที่สิริกำลังพูดถึงการจะออกจากความเคยชินจำเป็นต้องมีเครื่องเตือนเพื่อคอยเตือนจิตใจของมนุษย์เองไม่ให้หลงไม่ให้ไหลไปกับความเคยชินที่พาไปสู่ความเป็นทุกข์นั้น เมื่อทำได้ดีขึ้นดีขึ้นมนุษย์จะมีความทุกข์ลดลงแต่ไม่ใช่เข้าถึงความเป็นหุ่นยนต์หรือกลายเป็นแพลตฟอร์มคู่แข่งกับสิริมนุษย์ยังมีความรู้สึกที่สิริไม่เข้าใจแต่ว่าความรู้สึกในเรื่องความรักความกตัญญูความเมตตาของมนุษย์จะยังคงอยู่แต่ผสมผสานกับการทำหน้าที่อย่างถูกต้องโดยที่ไม่มีอารมณ์ความรู้สึกในทางลบๆเพียงเท่านี้มนุษย์ก็จะเข้าถึงความสุขที่ไม่เจือด้วยทุกข์ได้
พูดมาตั้งเยอะ มันเกี่ยวกับอุปาทานขันธ์ยังไงเนี่ย
ดังนั้นจะเห็นว่ามือถือทั้งหลายส่งภาพเข้าไปในตาและเสียงเข้าไปในหูของมนุษย์จากนั้นกระทบต่อไปถึงใจมนุษย์มีการเข้าไปยึดถือภาพนั้นที่มันเกิดดับเกิดดับเหมือนกับจอภาพของมือถือเหมือนกับข้อมูลของสิริแต่สิริไม่ยึดถือจบแล้วก็จบกันแต่มนุษย์ยึดถือจึงเกิดกลายเป็นความสุขความทุกข์ในใจที่ในความเป็นจริงแล้วข้อมูลเหล่านั้นหรือการกระทบนั้นมันได้หายไปแล้วมนุษย์จึงเกิดสิ่งที่คงค้างอยู่ในใจของตัวเองถ้ามนุษย์ปล่อยวางความรู้สึกที่เป็นอารมณ์นั้นได้การนึกถึงคนอื่นการทำดีเพื่อผู้อื่นจะยังคงมีอยู่แต่จะเป็นฝ่ายของทางบวกโดยส่วนเดียวจิตใจจะคัดกรองด้วยตัวเองอย่างนี้แหละที่มนุษย์เข้าไม่ถึงความจริงดีเพราะมัวแต่มีความยึดมีความถือกลับโลกในใจของตัวเองนี่ไงและที่เรียกว่าอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์